สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดีนะครับ สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สีพาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาของประจำวันที่18วันพุธที่18มิถุนา2568พี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาพ่อใจดีรุดได้พี่น้องได้มีสำนักเดียวพี่น้องมันยุ่งกับหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง นะครับ ฟ้าฟังพี่น้อง จนได้ลงให้พี่น้องคลิปเดียวพี่น้องก็เป็นอย่างพี่น้องนะครับแก้ตัวไหม ทุกอย่างเป็นไปได้พี่น้องนะครับเอาเฉพาะคนเชื่อพี่น้อง เอาเฉพาะคนที่เชื่อคนไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้นะครับเนาะพ่อใจดี สีมาวางแนวทาง นะครับกับเจไวพี่น้องฝนฟ้าอากาศกับบดีปันใดพี่น้องโอ้ ลำบากทั้งฝนทุกสิ่งทุกอย่างได้พี่น้องนะครับมื้อนี้ นะครับ ลำบากแห้งพี่น้องจักแม่นยังเป็นยัง หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเลยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องนะครับแนวทางพ่อใจดี สิเอาแนวทางตัวใดมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ อยากน้ำให้น้ำหน้าพี่น้อง นะครับ น้ำกระไรฝนกระตกดีพี่น้องนะครับตกอยู่บนมือบนเว้น จะตกยังกระดกกระเดียพี่น้องเอ้ยคือว่าละหนาฝนเนาะ นะครับหนาฝน เข้าหนาฝนฤดูการทำนาเลยพี่น้องบ่ว่ากัน นะครับ แนวทางกระทรงให้พี่ให้น้องคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใจดีสิไปใส่วันที่ก็พี่น้องวันที่18พี่น้อง นะครับวันที่18เด้อ วัน ที่18นะครับ วันที่18มิยอ นะครับ2568นะครับ วันที่18มิถุนา2568ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้อง ลาว พัฒนา นะครับ ลาวพัฒนา พ่อใจดีพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้อง วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างเด้อ วิ่ง บน ล่าง ตัวเดียวเม็ดเดียวคือเก่าพี่น้องตัวเดียวเม็ดเดียวอันเดียวนะครับ อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาพี่น้องบ่เดินไกลมันหูไป นะครับ9นะครับ เขาสิเอาตัวได้อยู่กับสร้างพี่น้องนะครับ สิบ่หนีอยู่บ่พี่น้องนะครับ สิพัฒนาไปโดนปันใดนะครับทีนี้พ่อใจดีได้โดนปันใด นะครับ ลาวพัฒนาพี่น้อง มาลองเบิ่งมาพิจารณากัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องนะครับ วิ่ง9เม็ดเดียวแขนเลยพี่น้อง นะครับ การจับคู่พี่น้องนะครับ การจับคู่นะครับมีแน่นอน นะครับมื้อนี้สิได้จักสำนักจักอาจารย์ก็ยังบ่รู้เท่าพี่น้องเด้อ แล้วแต่เวลาเนาะครับเนาะโอ้ยากหลายพี่น้องช่วงนี้ นะครับยากเหลือเกิน นะครับ ยากทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับได้เวลาให้ซ้ำใดกับพี่น้องเบิ่งซ้ำนั้นซะก่อนให้มันเศร้ายากซะก่อนพี่น้องเอ้ยนะครับ วิ่งบนล่าง9เม็ดเดียวพี่น้องนะครับ แนวทางลาวพัฒนาออกพี่น้อง นะครับ ออกกระดูดีอยู่ได้พี่น้องนะครับ7 7 7 4 7 7กับ7 4 3บ่ พี่น้องนะครับประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับแมนดีๆ6 8 7 6 8 7 7 4 3แมนพี่น้องแมนดีๆนะครับบ่เป็นหยัง เพิ่นเสียตัวไปแต่โตจังซี่บ่เป็นหยังพี่น้องสู้กันไม่ไปกันต่อ พ่อขอให้สามหนี มีดีแน่นอนนะครับ พี่น้อง นะครับชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวพี่น้องนะครับแล้วพอจะดีจับคู่ให้ได้ นะครับพี่น้องจะได้เบิ่งพิจารณากัน นะครับ ชุด3ตัว อยู่บ่พี่น้องเอา2ตัวไปยังชุด3ตัวเอา ชุด3ตัว1 9 8นี่คือชุด3ตัวพี่น้อง นะครับชุด2ตัว ตัวพี่น้องนะครับ ชุด2ตัวพี่น้อง9 8พี่น้อง กันกันกันพี่น้องกันกัน กันนะครับ กัน95 96นี่พี่น้อง นะครับ เบิ่งเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อ ชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัวชุด2ตัวนะครับ กัน95 96ทีเด็ดคือ98พี่น้องชุด2ตัวนะครับ วันที่18มิถุนายน2568ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่าง9เม็ดเดียวพี่น้อง จับชุด3ตัว198พี่น้อง2ตัว98ทีเด็ดเด้อ ตัวกันพี่น้อง95 96พี่น้องอ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีได้พี่น้องเด้อให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้องน้ำพึ่งเรือเสือต้องพึ่งปลาพี่น้องนะครับบ่มีน้ำบ่มีปลาบ่มีอะไรสิเกิดพี่น้องอ่ะกราบสวัสดีครับ